โอเคครับผมกราบสวัสดีผู้ชมอีกครั้งนะครับสำหรับ Sheep Talk ในวันนี้นะครับผมเราก็ยังคงอยู่กับ Avatar The Last Airbender กับเรื่องราวของอัปปานั่นเองครับผม ก่อนอื่นนะครับคงต้องขอบอกก่อนว่าจะมีการอ้างถึงคำศัพท์ตัวละครสถานที่ที่ได้เคยกล่าวไปในคลิปก่อนๆนะครับถ้าหากไม่เข้าใจสามารถย้อนกลับไปชมคลิปก่อนๆได้ก่อนครับผมก่อนที่จะฟังเรื่องราวของอัปปานะครับผมเรามาทำความรู้จักกับ flying bison หรือเจ้ากระทิงเหาะกันก่อนนะครับใครจะแปลไงก็แล้วแต่นะครับผมควายบินควายเหาะวัวบินวัวเหาะกระทิงบินก็แล้วแต่นะครับผมแต่ผมขอเรียกมันว่ากระทิงเหาะก็แล้วกันนะครับพอดีว่ามันติดปาก Flying Bison รู้จักกันอีกชื่อหนึ่งคือ Sky Bison หรือ Air Bison อาศัยอยู่ที่บริเวณอารามวายุต่างๆเช่นเดียวกับเหล่าพระและยังมีกระทิงเหาะบางส่วนนะครับที่อาศัยอยู่ในประเทศอาคีในภาค Legend of Korra ครับผมในช่วงก่อนสงคราม100 ปีกระทิงเหาะเหล่านี้ได้รับการเคารพเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์จากเหล่าพระวายุด้วยเหตุที่ว่าพวกมันเป็นสัตว์ตัวแรกที่สามารถ airbending ได้นั่นเองซึ่งในระหว่างการฝึกของเหล่าพระพวกเขาจะต้องมีกระทิงเหาะเหล่านี้หนึ่งตัวเป็นคู่หูคู่ชีวิตของตัวเองด้วยอีกทั้งพวกมันยังถูกใช้เป็นการเดินทางหลักระหว่างอารามวายุต่างๆต้องขอบอกก่อนว่าสัตว์ในโลกอวตารนั้นมักจะเป็นสัตว์2ชนิดขึ้นไปนำมาผสมกันส่วนเจ้ากระทิงเหล่านี้มันคือกระทิงที่ผสมกับอะไรผมจะอธิบายช่วงท้ายคลิปครับคิดว่าเป็นลูกผสมของอะไรกับอะไรนะครับผมคอมเมนต์กันไว้เลยตอนนี้นะครับ โอเคครับหลังจากที่เรารู้จักกับ Flying Bison กันคร่าวๆแล้วนะครับผมทีนี้เรามาทำความรู้จักกับอัปปาดีกว่าครับ อัปปาเป็นกระทิงเหาะตัวผู้ที่จงรักภักดีเป็นคู่หูคู่ชีวิตของอวตารแองมีความสัมพันธ์กับแองอย่างลึกซึ้งและยังเป็นกระทิงเหาะไม่กี่ตัวที่เหลือรอดมาจากการล้างเผ่าพันธุ์วายุมีความสามารถในการเหาะเหินเดินอากาศได้อย่างคล่องแคล่วด้วยการใช้ airbending ของมันถึงแม้ว่าน้ำหนักตัวของมันจะมากก็ตามทำให้อัปปากลายเป็นพาหนะหลักในการเคลื่อนย้ายและเดินทางไปยังที่ต่างๆของทีมอวตารนั่นเอง ตอนที่ยังตัวเล็กๆอัปปาอาศัยอยู่ที่บริเวณอารามวายุตะวันออกจนกระทั่งวันหนึ่งที่แองเข้ามาเพื่อตามหากระทิงเหาะคู่ใจแองมอบแอปเปิลให้กับอัปปาและกลายเป็นเพื่อนกันในทันทีในช่วงก่อนเกิดเหตุการณ์ล้างเผ่าพันธุ์วายุแองได้ทราบข่าวว่าเขาจะต้องถูกพรากจากพระเกียรโซจึงได้ขี่อัปปาหนีออกไปจากอารามแองพาอัปปาบินไปในมหาสมุทรและได้พบเข้ากับพายุฟ้าคะนองทำให้ทั้งสองตกลงไปในทะเล แองเข้าสู่สภาวะอวตารและแช่แข็งตัวเขากับอัปปาไว้นานกว่า100 ปี คาทาร่าและซอกกามาพบทั้งสองเข้าอัปปากลายเป็นพาหนะในการเดินทางของทีมอวตารในการช่วยให้แองเดินทางไปรอบโลกเพื่อฝึก bending อีก3อย่างที่เขายังไม่ได้ฝึกอัปปากลายเป็นที่รักของทุกคนในทีมอวตารอย่างรวดเร็วรวมถึงโมโม่ด้วยนะ อัปปาถูกพรากจากทีมอวตารชั่วคราวที่หอสมุดกลางทะเลทรายมันถูกกลุ่มแซมแมนเดอร์จับตัวไปและถูกขายให้กับคณะละครสัตว์ในประเทศอาคีอัปปาถูกฝึกเพื่อให้แสดงในโชว์และหนีออกมาได้ในภายหลังมันได้บินกลับไปยังทะเลทรายเพื่อตามหาแองที่ที่มันเห็นเขาเป็นครั้งสุดท้ายแต่ก็ไม่พบระหกระเหินจนบาดเจ็บเหนื่อยล้าไปจนถึงอาณาจักรปัตตภีจนได้พบเข้ากับนักรบเคียวชิพวกเธอรักษาอาการบาดเจ็บและดูแลมันเป็นอย่างดีตั้งใจจะนำมันกลับไปหาแองให้ได้แต่โชคร้ายที่พวกเธอได้มาเจอกับอาซูล่าซะก่อนทำให้อัปปาต้องหนีไปและทิ้งเหล่านักรบเคียวชิไว้เบื้องหลัง อัปปาบินไปจนถึงอารามวายุตะวันตก และได้พบกับกูรูพาทิก ซึ่งกูรูพาทิกสามารถรับรู้ได้ถึงพลังที่ไหลเวียนอยู่ในตัวแองและอ่านตำแหน่งของเขาได้ เขาจึงบอกให้อัปปาไปยังบาซิงเซ ซึ่งอัปปาก็ไปถึงแต่ดันถูกจับไว้ด้วยลองเฟงซะก่อน อัปปาถูกขังไว้ใต้ทะเลสาบ จนกระทั่งถูกซูโก้พบเข้า ในตอนแรกซูโก้ตั้งใจจะใช้อัปปาเป็นเครื่องมือในการสาวไปถึงตัวแอง แต่ด้วยคำพูดของไอโรทำให้ซูโก้ตัดสินใจปล่อยมันไปอิสระแทน อัปปาได้พบกับแองอีกครั้ง ในตอนที่พวกเขากำลังจนมุมด้วยหน่วยไต้ลี่ แองถึงกับน้ำตานองเมื่อได้พบมันอีกครั้ง หลังจากที่แองถูกสายฟ้าของอซูล่ายิงใส่ อัปปาทำหน้าที่เคลื่อนย้ายร่างของแองไปยังขั้วโลกเหนือเพื่อรักษาเขา อานสำหรับโดยสารบนหลังของมันหายไปในตอนที่ถูกจับ ทำให้ทีมอวตารต้องขี่มันบนหลังเปลือยๆไปชั่วคราว จนกระทั่งพบกับฮาโกดะที่หาอานใหม่ให้ อัปปาถูกห้ามไม่ให้บิน และบินเฉพาะในเวลาที่จำเป็นเท่านั้น เพื่อซ่อนตัวในตอนที่ทีมอวตารปลอมตัวเข้าสู่ประเทศอาคี อัปปาพาทีมอวตารที่เพิ่งพ่ายแพ้จากการบุกประเทศอาคีในช่วงสุริยุปราคาหนีไปยังอารามวายุตะวันตก จนกระทั่งซูโก้ออกจากประเทศอาคีมาเพื่อเข้าร่วมทีมอวตาร อัปปาเป็นคนแรก เอ้ย ตัวแรก นั่นแหละ ที่ต้อนรับซูโก้ด้วยการเลียเขา เพราะมันจำได้ว่าซูโก้เป็นคนที่ปล่อยมันออกมาจากการคุมขังที่บาซิงเซ อัปปาทำหน้าที่สุดท้ายของมันในสงคราม ด้วยการพาคาทาร่าและซูโก้ไปยังประเทศอัคคีเพื่อเผชิญหน้ากับอซูล่า หลังจากสงครามจบลง อัปปายังคงทำหน้าที่เป็นพาหนะคู่ใจของทีม และยังเป็นเพื่อนคู่หูคู่ชีวิตของแอง จนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายของมัน ในข้อมูลไม่ได้ระบุนะครับว่ามันตายยังไงหรืออายุเท่าไหร่ แต่ในภาค Legend of Korra มันก็ไม่ได้ปรากฏตัวอีก มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับกระทิงเหาะอีกนิดนึงนะครับ อันนี้ส่วนตัวนะครับผมไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อเรื่อง แค่อยากเล่าให้ฟังเฉยๆ กระทิงเหาะเหล่านี้นะครับผมนับเป็นสัตว์อนุรักษ์นะครับ อยู่ในระดับใกล้สูญพันธุ์ ลูกกระทิงที่เพิ่งเกิดนะครับจะไม่สามารถบินได้จนกว่าจะอายุมากกว่า 1 สัปดาห์นั่นเอง กระทิงเหาะเหล่านี้มีทั้งหมด 5 กระเพาะ มีหางเหมือนพยูน ตาสีน้ำตาล ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นลูกผสมระหว่างกระทิงกับพยูนนั่นเองครับ มีขนสีขาวฟูนุ่มทั่วทั้งตัวนะครับผม และยังมีลายสีน้ำตาลนะครับ เป็นรูปลูกศรยาวตั้งแต่ปลายหางไปจนถึงบริเวณหน้าผาก มี 6 ขา แต่ละขามี 3 นิ้ว เป็นสัตว์กินพืช มีฟันที่เรียบเนียนทั้งด้านบนและด้านล่างแถวละ 10 ซี่ กระทิงเหาะทั่วไปนะครับ มักจะมีลายสีน้ำตาลผ่าขวางเส้นกลางหลังของมันนะครับ ทั้งหมด 4 แถบ แต่หลังจากสงคราม100 ปี แองได้ค้นพบกระทิงเหาะที่มีลายแตกต่างจากปกติ โดยมีลายผ่ามากกว่า 4 แถบบ้าง ลายสีน้ำตาลไปไม่ถึงปลายหางบ้าง รวมถึงหูบ้างก็เป็นสีน้ำตาลนะครับ แทนที่จะเป็นสีขาว กระทิงเหาะที่โตเต็มวัยสามารถหนักได้ถึง 10 ตัน พวกมันมักจะบินอยู่ด้วยกันเป็นฝูง และใช้หางในการควบคุมทิศทางบนอากาศ และป้องกันตัว มันสามารถพ่นลมออกจากปากได้ด้วยการ airbending เป็นสัตว์ที่มีพฤติกรรมในการปกป้องสัตว์ตัวอื่นๆ และห่วงลูกเอามากๆ มันจะโจมตีใครก็ตามที่เข้ามาใกล้ลูกๆของมันที่ยังบินไม่ได้ เว้นแต่ว่าคนคนนั้นจะมาด้วยเจตนาดี ซึ่งพวกมันก็รับรู้ได้เช่นกัน อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับว่า Airbender จะต้องออกตามหากระทิงเหาะคู่ใจของเขา แต่ในความจริงแล้ว กระทิงเหล่านี้ต่างหากที่เป็นคนเลือกพวกเขา ไม่ใช่พวกเขาเลือกมันนะครับ ผู้ขี่ที่คุ้นชินกับมันสามารถสั่งให้มันบินได้ด้วยคำสั่งว่ายิบยิบและนี่ก็คือเรื่องราวของอัปปากับกระทิงเหาะครับผม นับเป็นสัตว์ที่สร้างความประทับใจและเป็นสีสันมากๆเลยนะครับ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันไว้ด้านล่างนะครับผมสำหรับตอนต่อไปจะเกี่ยวกับอะไรหรือใครนะครับผมรอติดตามชมกันนะครับสำหรับตอนนี้ผมขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ